สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ครับวันนี้อยู่ในป่าเนาะป่ามะมะนาวนะครับสวนมะนาวหลังบ้านนะครับวันนี้จะพามาลุ้นลอตเตอรี่กันนะครับคืองวดนี้ผมซื้อลอตเตอรี่แบบ โอ้น่าจะเยอะมากด้วยนะครับไม่เคยซื้อเยอะขนาดนี้นะครับมาดูเลยครับ นี่เลยครับผม ปึกหนึ่งเลยนะครับปึกหนึ่งเลยครับมาลุ้นกันนะครับว่าปึกหนึ่งเนี่ยมันจะถูกไหมนะครับทุกคนเนี่ยลงทุนเนี่ยครับ เรามานับดูนะครับว่ามันมีกี่ใบกันนะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะถูกกันไหมเนาะ โหนี่เลยครับทุกคนผมซื้อมานะครับมีชุดสองใบอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ามีห้าชุดนะครับก็สิบใบแล้วเนาะสิบใบแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามใบทุกคน งวดนี้นะครับซื้อลอตเตอรี่ไปทั้งหมดสามสิบสามใบนะครับมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะถูกสักใบไหมนะครับทุกคนมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ นี่เลยครับ
หลักที่สอง
ก่อนหวยออก กินน้ำแดงเรียกทรัพย์ก่อนครับ
หลักที่สี่ หนึ่ง เลขที่ออก
เลขหน้าแล้วครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง มาดูว่าเรามีไหม
เก้าสี่สอง เก้าสี่สองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
เก้าสี่สอง
เลขที่ออก เก้าสี่สอง
ไม่มีเลย
ต่อไป
เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แห้วนะครับไม่มีเลยนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งแห้วนะครับทุกคนมาลุ้นเลขหน้าครั้งที่สองกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับทุกคน
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้ว
เลขที่ออก ศูนย์หก หนึ่ง
อุ้ย
ศูนย์หก
มีไหม
หนึ่งฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกศูนย์หก
ศูนย์หกหนึ่ง โอ้ย
รางวัลเลขหน้า
ไม่มีเลยศูนย์หกหนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองก็กินเฮลนะครับไม่ได้สักใบเลยไม่มีเลยนะครับ <laughs> ต่อไปเป็นเลขท้ายสามตัวนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มาฟังเลขท้ายสามตัวกัน น้ำแดงช่วยด้วย <laughs>
Amazing!
รางวัลเลขท้ายสามตัว มีไหมมีไหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้าศูนย์เก้า
โหย
ห้าศูนย์เก้าฟังอีกครั้งนะคะ
ดูดี ห้าหนึ่งเกา
รางวัลเลข้ท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
มันออกห้าศูนย์เก้าโอ้โหเพื่อนๆ
ห้าสุดท้ายค่ะ
เลขท้ายออกห้าศูนย์เก้าผมซื้อห้าหนึ่งเก้านิดเดียวเองกินแห้ว <laughs> ต่อกันที่รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับทุกคน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
จะได้ไหมนะครับ จะได้ไหม
ที่สาม
มาลุ้นกันนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามหลักที่หก
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง พลาดไปนิดเดียว
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
โอ้ยน้ำแดงต้องเข้า โอ้ลุ้นมากเลย โอ้สามสิบสามใบเราจะได้ไหม
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก
เอา มีโฆษณาซะงั้นทุกคน <laughs>
ครั้งที่สองเลขที่ออก
โอ้มีโฆษณาซะงั้น
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะต่อไป
สี่แปดห้า
จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งจำนวนหนึ่งหมื่นรางวัล
ไม่ได้เลยสรุปนะครับรางวัลเลขหน้ารางวัลเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวกินแห้วนะครับไม่ถูกเลย <laughs> เลขท้ายสามตัวเลขหน้าสองเลขหน้าสามตัวไม่ถูกเลยมาลุ้นเลขท้ายสองตัวกันนะครับทุกคน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่สอง
มาลุ้นกัน
นางสาวสุดท้ายใช้บันทึกค่ะ
มาลุ้นเลขท้ายสองตัวกันนะครับทุกคน
พร้อมแล้วค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัว
ลุ้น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  โอ้ยลุ้นตอนนี้ผมสั่นมากเลยนะครับสั่นมากเลยเนาะสามสิบสามใบเรา
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ลุ้นลุ้นลุ้น
เลขที่ออก สามศูนย์
ฮะ
สามศูนย์ฟังอีกครั้งนะคะ
สามศูนย์
รางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ย
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว ไม่ถูกเลยนะครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
แฮว ลอตเตอรี่สามสิบสามใบนะครับไม่ได้เลยสักใบ มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งแค่นั้นเองนะครับทุกคน <laughs> อยากร้องไห้นะครับคือไม่ได้เลยสักใบโอ้โห
ท่านเสียงลูกบอลครบแล้ว
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับว่า
ต่อไป
จะถูกไหมนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับ ไว้ภายใน
รางวัลที่หนึ่งยากมาก
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
มาลุ้นกันนะครับรางวัลที่หนึ่ง เลขหน้าเลขท้าย
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ
เราพลาดนะครับ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด เก้าสี่สี่
โอ้ยไม่ถูก
สามศูนย์แปดฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
สรุปว่า
และเก้าสี่สี่
สรุปว่ากินแห้วนะครับ
สามศูนย์เก้าเก้าสี่สี่สามศูนย์เก้า
ลอตเตอรี่ทุกใบไม่ถูกเลยสักใบนะครับ จบ นะครับจบนะครับสามศูนย์แปดจบนะครับ
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า